สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้เราจะพาไปทำ quest Cautious Village กันนะครับผมถามว่าทำไมต้องทำ quest นี้นะครับ quest นี้นะฮะทำได้นะครับผมเพื่อเอา EXP 400,000นะครับ job 400,000นะฮะแล้วก็ทำได้ที่ base level 100ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมคือ quest เนี้ยมันทำเพื่อให้เราสามารถทำ quest ใน Port Malaya ได้นะผมใน Port Malaya เนี่ยมันจะมี quest รายวันอยู่ที่ทำได้ EXP ค่อนข้างโอเคมากเลยนะฮะดังนั้นเนี่ย quest นี้เป็น quest เริ่มของ Port Malaya ทั้งหมดนะครับดังนั้นก็ต้องทำนะฮะสำหรับใครที่เอา quest รายวันนะครับโอเคก่อนอื่นเลยต้องไป Port Malaya ก่อนครับคือวิธีการ warp ไป Port Malaya เนี่ยก็คือมาที่อัลเบอร์ตาครับผม ที่เดียวกับคุณลุ้นนั่นเองครับผมแล้วก็เป็นกะลาสีคนนี้ครับเรียกว่าไป Port Malaya ครับเสีย 10,000 นะฮะเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับผมให้เดินขึ้นไปด้านบนนะฮะคุยกับคนนี้ครับ โรเดล the Guard นะครับผม อ๋อลืมบอกไปครับ quest นี้ให้เตรียมของด้วยครับคือ Holy Water 6 อันนะครับผมแล้วก็ Blue Gem Stone 6 อันนะฮะ โอเคเมื่อคุยกับกาเสร็จปุ๊บกาจะให้ quest มานะครับผมชื่อว่า Cautious Village นะครับให้ไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านนะครับจุดสีฟ้าด้านบนนู้นเลยเห็นไหม ผมว่าวิ่งเถอะนะฮะไกลเหลือเกินถ้าวิ่งแล้วสัญลักษณ์จะหายนะผมแต่ไม่เป็นไรมันอยู่ด้านบนตรงกลางนะฮะโอเคครับเดินขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะฮะตรงกลางด้านบนเลยนะครับผมขึ้นไปนะครับ เจอกับนี่ครับ leader นะครับ leader พองนะฮะน่าจะอ่านเช่นนั้นนะครับ คุยเขาบอกว่าเฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้นน่ะนะครับโปรดมองไปรอบด้านนั้นทันใดนั้น เงาสีดำก็ปรากฏขึ้นผู้คนโดยรอบต่างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวนะครับผม ก้าวเข้าไปในเงานั้นนะครับเอ้ยอะไรเกิดขึ้นอ่ะปุ๊บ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 โอเคนะครับก็ได้ quest มานะครับผมหลังจากคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านเสร็จคือมันจะให้ไปคุย NPC 6 คนนะฮะเริ่มกันตั้งแต่คุยกับนี่ครับโอแมนนาโดนะฮะอ่ะก็จะได้ละ1คนนะฮะต่อไปครับผมตัวที่2นะฮะอยู่ตรงแถวแถวตรงลานสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับเดินลงมานะฮะ เดินลงมาเลื้อยลงมาครับผมมี6คนนะครับ นี่ครับคุยกับ ทาร่านะฮะ ปึ๊บ แล้วก็คุยกับโรเมลนะฮะปึ๊บตัวข้างๆกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับไปทางด้านซ้ายหน่อยนะครับจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราต้องไปคุยนะ ไปครับวิ่งครับวิ่งดิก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 ไปนะฮะดิกดิกดิกไป นี่ครับ ชื่อว่า Blacksmith Pandoi ผมอ่านตรงตัวมากเลยนะฮะ โอเคแล้วก็จะมีด้านขวานะฮะ ตรงบ้านเล็กๆด้านขวานะครับวิ่งไปก่อนออกขวานะครับ นี่ฮะ Collection Weapon Dealer นะครับผม Collection Dealer นะครับผมคุยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ไปเสร็จอีกหนึ่งนะฮะ จากนั้นครับผมลงไปอีก2คนนะครับผมก็คือไอ้โรเดลกาดนั่นแหละที่เราเคยคุยตอนแรกนะครับ คุยเอาเลย ทางลงอยู่ตรงไหนเนี่ย ลงตรงนี้ลงนี้ มันมีคนนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับ พรีโดนะครับผม1คนนะครับ แล้วก็โรเดลนะครับ ปึ๊บเมื่อคุยกับครบทุกคนแล้วนะฮะให้ขึ้นไปด้านบนนะผมไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านใหม่นะครับ ปั๊บ เรียกว่าอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แล้วก็เรียกว่าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์พูดเรื่อง gemstone นะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมก็กลับไปคุยกับ6คนเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อแจกน้ำมนต์นะฮะ คุย ไปแล้ว1นะครับ เดินลงมานะผมตัวที่2ตัวที่3อยู่ใกล้กันสบายหน่อยนี่ครับตัวที่2ตัวที่3ดีโม โอเคตัวที่4ก็ blacksmith ของเรานะครับตรงด้านซ้ายนะครับทางนี้ทางนี้ทางขึ้นอยู่นี่ทางขึ้นป๊าบเข้าไปนะคุยกับ blacksmith ไปครับคุยกับ collection dealer นะครับ คุยชึบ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  แล้วก็เดินลงเดินลงเดินลงไปคุยกับคนตรงท่าเรือ2คนนี่แหละครับมันต้องทำนะผมเพื่อให้รับ quest รายวันของ Port Malaya ได้นะผม Port Malaya เนี่ย quest รายวันของมันได้ XP ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะฮะเผื่อบางคนแบบเอ้ยขี้เกียจรอเพื่อนเก็บเลเวลนะฮะมาทำ quest Port Malaya ก่อนแป๊บเดียวนะครับ โอเคเมื่อทำ quest ครบแล้วนะฮะก็กลับไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านด้านบนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับปุ๊บแต่ตรงนี้นะครับผมเราสามารถ กด HE หรือกดสมุดคูณได้เพื่อเอา XP ให้เพิ่มขึ้นนะฮะแบบนี้ ป้าบเห็นไหมครับได้ EXP เพิ่มขึ้นจริงๆมันต้องได้ 400,000 นะครับผมแต่อันนี้เซิร์ฟเวอร์คูณแล้วกด H ไอกดคูณให้ด้วยนะฮะก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ quest Cautious Village นะครับผมเป็น quest เริ่มต้นของ Port Malaya นะผมเพื่อให้เราทำ Daily Quest ได้นะครับผมก็มาทำซะนะฮะ EXP ง่ายๆครับผมเดินไปคุยมานะครับผมเสร็จ EXP เต็มๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ